รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขอัต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บ
Traveling with Science
Traveling with Science ครับผมเป็นรายการที่ทำให้คุณผู้ชมรู้ว่าวิทยาศาสตร์นั้นอยู่รอบๆตัวเรา
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่กันที่ตลาดนัดยิปซีกันอีกหนึ่งวันค่ะน้องท็อป
ใช่เลยเมื่อวานท็อปเดินแล้วท็อปยังไม่สะใจเลยวันนี้ท็อปจะช็อปให้กระจายเลยเมื่อวานเล็งของมาหลายชิ้นมาก
น้องท็อปวันนี้น้องท็อปได้ช็อปแบบสะใจแน่นอน เพราะว่าวันนี้โปรดิวเซอร์คนสวยของเรานะ
คนสวย
พูดดีๆนะ
อ๋อสวย
นี่โปรดิวเซอร์คนสวยของเราเนี่ยเขาให้โจทย์มาว่าจะให้เงินเราคนละ100 บาท และให้เรา
100 บาท
ไปช็อปอะไรก็ได้ให้มากที่สุดภายใน
โอ้โห
5 นาทีห้ามเป็นของกินแล้วก็ห้ามเป็นลูกอมลูกเล็ก ๆ อย่างนี้นี่ค่ะ
นี่ 100 บาท
100 บาทค่ะ
100 บาทเองเหรอ
เป็นยังไง คิดว่าจะชนะไหม
โหพี่แพม soft มากเลยนี่ professional ในการช้อปปิ้ง
พี่ก็โปรมากๆเหมือนกันไปร้านไหนนะแม่ค้าพ่อค้าลุกขึ้นทั้งนั้น
ลุกขึ้นหนี โดนแย่งมุก อ่ะพร้อมยัง
เจ็บใจ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปกันเลยดีกว่า
ไม่ใช่นี่
นู้นทางนู้นโอ้โห
พี่เท่าไหร่อ่ะ ใบนี้4,500ครับ
4,000
อันนี้ของเก่าแท้ครับ
4,500มีแค่นี้ 4,500ขอบคุณครับพี่100ตามมา โหไม่ได้ของน่าซื้อเต็มไปหมดเลยอ่ะ มีอยู่100 เดียวอ่ะ ตะกล้องขออีก500นี่ถามเสื้อมือสอง ขายเสื้อตัวเท่าไหร่ครับ ตัวละ100โอ้ตัวละ100มันก็ได้ชิ้นเดียวดิต่อ ของกินก็ไม่ได้ ดูของเล่น พวงกุญแจเท่าไหร่อะครับ อ๋อ703 อัน 100ได้ไหมพี่ <laughs> พี่มีอะไรที่แบบราคาแบบ40-50บ้างอะ อ๋อในตะกร้านี่เหรอ นี่เท่าไหร่ครับ40 บาท ถ้า2 อันก็80เหลือ20 3 อัน 100ได้ไหมพี่3 อัน 100เนาะ มันชิ้นเล็กไปปะ เดี๋ยวซื้อให้พี่แพมอันหนึ่งดีกว่า <laughs> นี่เลยหน้าเหมือนโปรดิวเรา นี่เลยต้องติดสินบนก่อนนี่ฮะ3 อัน 100โอเคครับไม่ต้องใส่อะไรครับโอเคฮะ นี่เราก็ได้แล้ว3 ชิ้น พี่แพมสู้ไม่ได้หรอก นี่หน้าเหมือนโปรดิวเซอร์เรา คุณคงคิดออกนะหน้าเหมือนอะไร หน้าเหมือนจินตลา
You used to call me on my cell phone. Late night when you need my love. Call me on my cell phone.
<laughs> ท็อปไม่มีทางชนะแพมค่ะ <laughs> เดี๋ยวแพมจะทำให้ท็อปได้เห็นนะคะ ว่านักช็อปที่แท้จริงมันเป็นยังไง
I know when that hotline bling,
ซื้ออะไรดีอ่ะ โอ๊ยไม่เอาดีกว่า
that can only mean one thing.
นู่นดีกว่าไปร้านนู้นดีกว่า
Ever since I left the city, you got a reputation for yourself now. Everybody knows and I feel left out. Girl, you got me down, you got me stressed out. 'Cause ever since I left the city,
ร้านนี้ค่ะร้านนี้เราจะทำมันมีของเยอะมากเราน่าจะได้ในราคาที่แบบว่าย่อมเยาแล้วก็ได้จำนวนชิ้นเยอะค่ะ
everybody knows and I feel left out.
อ๋อเขาบอกว่าห้ามเป็นขนมเนาะโอเคน้ำเต้าปูปลานะคะอันนี้เอาไปฝากตะกล้องดีกว่าตะกล้องเขาชอบ มีลูกเต๋าข้างใน <laughs> นี่
Glasses of champagne out on the
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ บันไดงูค่ะไม่ต้องถามเลยเอาอันนี้อันนึงค่ะ
You used to call me on my cell
20 บาท 20 บาทเท่านั้น ซื้ออะไรดีเนาะ
Call me on my cell phone.
ซื้อมีดไปฝากน้องท็อปดีกว่าเพราะว่าน้องท็อปเขาจะได้เอาไว้ใช้ป้องกันตัว เวลาที่เขาแบบเดินทางไปไหนมาไหน <laughs> เอ้ยฟันปลอมเอาไม่ใครดีอะ โปรดิวของเราต้องชอบแน่ๆเลยอะ ไม่รู้นะตะกล้องสั่งมา อุ้ย โอ้ย5 นาทีเหรอ60 60นี่อะไรอ่ะเรื่องนี้ดีกว่าอันนี้มีสาระ เฮ้ยอย่ากดดัน เฮ้ยกดดันอะ นี่ค่ะ100พอดีค่ะ ของที่แพมซื้อ มันเป็นของที่เสริมสร้างพัฒนาการของสมอง ถ้าเกิดเวลาของเราเนี่ยเวลาเราคิดอะไรไม่ออกเราก็จะมาเล่นเกมบันไดงูก็ได้ หรือนี่จะมาเล่นอันนี้ก็ได้ ทุกอย่างเนี่ยแพมคิดไว้หมดแล้วค่ะ
Can only mean one thing. Ever since I left the city.